แสบจริงๆเลยครับกับกัมพูชาการละครไม่ได้มีเพียงแค่ในพื้นที่ภาค 1 เท่านั้น แต่พื้นที่ภาค 2 ก็โดนนะครับ ที่กัมพูชายิงยั่วยุฝ่ายไทย เพื่อให้ไทยยิงตอบโต้ แล้วกัมพูชาก็ไปเรียกคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT มาลงพื้นที่ เพื่อจะกล่าวหาว่าไทยเราละเมิดข้อตกลงครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้ 27 กันยายน 68 ครับ เพจกองทัพบกทันกระแสเขาโพสต์บอกเลยว่า มันร้ายลึกกัมพูชาสร้างสถานการณ์ การละครฟ้อง IOT ว่าเป็นผู้ถูกกระทำคณะ IOT กัมพูชาลงพื้นที่ช่องอานม้าบ่ายวันนี้ ส่วนในรายละเอียดครับ ทางเพจกองทัพภาคที่ 2 ก็โพสต์บอกว่าเมื่อเวลา 12:02 น.ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามสร้างสถานการณ์ความตึงเครียดขึ้นอีกครั้งบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าอุบลราชธานี โดยใช้อาวุธสงครามยิงเข้ามายังพื้นที่ของฝ่ายไทย จากบริเวณเนิน 677 มายังเนิน 600 และเนิน 527 พร้อมทั้งใช้อาวุธปืนเล็กยิงปะทะเป็นระยะ ก่อนที่สถานการณ์จะยุติลง ทั้งนี้การปะทะจำกัดวงอยู่เฉพาะบริเวณดังกล่าวครับ แต่ทั้งสองฝ่ายก็ยังคงตรึงกำลังควบคุมพื้นที่อย่างใกล้ชิด ต่อมาครับในช่วงบ่ายวันเดียวกัน ฝ่ายไทยได้รับแจ้งจากกัมพูชาว่าคณะผู้สังเกตการ IOT ของกัมพูชาจะเดินทางเข้าพื้นที่ช่องอานม้า กองทัพภาคที่ 2 ประเมินว่าเป็นความพยายามของกัมพูชาในการสร้างเงื่อนไข และยั่วยุให้เกิดสถานการณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับช่วงเวลาที่คณะ IOT เดินทางเข้าพื้นที่ ซึ่งในอดีตกัมพูชามักใช้กลยุทธ์ลักษณะนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วในครั้งนี้ก็ยังคงดำเนินการรูปแบบเดียวกันครับ นอกจากนี้ฝ่ายไทยยังตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาได้มีการตั้งกล้องบันทึกภาพเอาไว้ล่วงหน้า บริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศใต้ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานี สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะนำเหตุการณ์ไปใช้เผยแพร่ในเวทีนานาชาติ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ว่าฝ่ายไทยเป็นผู้ริเริ่มการปะทะทั้งที่แท้จริงแล้ว เป็นการกระทำเชิงยุทธวิธีที่ไม่เหมาะสมของฝ่ายกัมพูชาเอง การใช้อาวุธยิงโจมตีในห้วงเวลากลางวัน ซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ทางยุทธวิธี แสดงถึงเจตนาชัดเจนที่จะยั่วยุให้ฝ่ายไทยตอบโต้ หากฝ่ายไทยดำเนินการตอบสนอง ก็เสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และถูกขยายผลในเวทีระหว่างประเทศครับ อย่างไรก็ตามฝ่ายไทยยังคงควบคุมสถานการณ์ด้วยความสุขุมรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการกระทำใด ๆ ที่จะตกเป็นประโยชน์ต่อการโฆษณาชวนเชื่อของกัมพูชา แต่ขอยืนยันว่ากองทัพไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ อย่างเต็มกำลังควบคู่ไปกับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ขณะเดียวกันกองทัพภาคที่ 2 ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ลงพื้นที่ช่วยประสานงานอำนวยความสะดวก และให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบริเวณแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนมั่นใจว่ากองทัพไม่ได้ทอด